สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุดินในหัวข้อ Friend Zone นะคะ เราจะมาอัปเดตพลังงานกันนะคะว่า Friend Zone ของคุณเนี่ยมันจะเป็นยังไงอนาคตแล้วความคิดของเขาล่ะอะไรต่างๆใดๆนะคะ เราจะมาอัปเดตกัน แน่นอนมันเป็น random ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ และพลังงานสามารถสลับข้างกันได้ อย่านำคำทำนายไปซีเรียสนะคะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline หรือแนวทางจะดีที่สุดนะคะ สาม เดือน หก เดือนปีหนึ่งเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้อยากจะกดเข้ามาดู ก็แปลว่าพลังงานของเราเชื่อมโยงถึงกันได้ณเวลานั้นๆนั่นเองนะคะ ก่อนที่จะไปเข้าคำทำนายนะคะ ขออนุญาตโปรโมทโปรโมชั่นสักนิดนึง ใครไม่สนใจเลื่อนผ่านไปฟังคำทำนายก่อนได้เลย เซรั่มและสบู่นะหน้าทองนะจ๊ะ ซื้อวันนี้นะคะ แถมฟรีสีผึ้งปะทะมังหน้าทองนะคะ เท่ากับได้เป็นเซตเซรั่มสบู่และสีผึ้งนะจ๊ะ ปลุกเสกลงพลังงานณหน้าทองสายขาวนะคะ โดยอาจารย์เขมวันซึ่งตอนนี้ไปปลีกวิเวกอยู่ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่นะคะ แต่ลงพลังงานไว้เรียบร้อย สายขาวแน่นอนเอาไปเสริมกันนะคะ แล้วก็ใช้ได้เป็นผลิตผลิตภัณฑ์ปกติเลยนะคะ ก็ราคา สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ ได้ สาม ชิ้นนี้เลย มีแค่ร้อยเซตเท่านั้น ใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ คลิกที่ใต้คลิปนี้ได้เลย ออมจะใส่รายละเอียดไว้ให้นะจ๊ะ อ่ะ เรามาเข้าคำทำนายกันเลยดีกว่านะจ๊ะ มาค่ะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ เฟรนโซนของชาวธาตุดินปัจจุบันเป็นอย่างไร ขอดูพลังงานปัจจุบัน เฟรนโซนชาวธาตุดิน เฟรนโซนชาวธาตุดินปัจจุบัน อู้ มีไพ่ชาวกันย์ชาวสิงห์นะคะ เฟรนโซนปัจจุบันพลังงานเนี่ย เอาไม่แน่ใจว่าอกหักกันไปหรือยังเฟรนโซนคุณนะ อกหักรักคุดตุ๊ดเมินกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แยกย้ายกันแล้วหรือเปล่า หรือถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันเป็นพลังงานในเชิงรักสามเศร้าเราสามคนน่ะ ความสัมพันธ์นี่โอยเละเทะมากนะคะ มีการหักหลังถูกหลอกถูกโกงอะไรกันมาด้วยไหมอะไรเงี้ยนะคะ แล้วความสัมพันธ์ก็ไปไปกลับกลับความสัมพันธ์ดูยากนะ เออ ก็เลยทำให้ไม่รู้ว่ามันเป็นรักสามเศร้าเราสามคน หรือมันมีเรื่องเข้าใจผิดผิดใจกันอะไรกันหรือเปล่า ความสัมพันธ์ไม่ healthy เลยอะนะคะ แล้วก็ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรักสันโดษมากๆเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอามีความรู้สึกเหมือนมันแยกย้ายต่างคนต่างอยู่ค่ะ แล้วก็ไม่ healthy เลยนะคะ ในความรู้สึกนะ ไปไปกลับกลับกันไหม เฟรนโซนนะคะ ทำไมดูไม่ friend ไม่ไม่มีความเป็นเพื่อนเลย <laughs> ความสัมพันธ์ เฟรนโซน นี้ไพ่ขึ้นมาไม่ได้มีความเป็นเพื่อนเลยนะ สามดาบซะอย่างนั้นนะ หรือมันเป็น เฟรนโซน ที่แบบว่า เขาเรียกว่าต่างคนต่างอยู่มากๆ รักสันโดษมากๆ อะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกไม่ healthy เลยแฮะ อะไรเงี้ย อืม เอาล่ะ ขอดูหน่อยค่ะว่า แนวโน้มนะคะ ภายใน สาม เดือน เฟรนโซน ชาวธาตุดินจะเป็นยังไง แนวโน้มใน สาม เดือน เฟรนโซน ชาวธาตุดิน เป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีไพ่ชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม บางคู่เนี่ยมันเป็นรักทางไกล แล้วบางทีมันก็มีการบล็อกปิดกั้นหรือปฏิเสธ นะคะ หรือว่า มีการพยายามสู้เพื่อที่จะพยายามให้มันได้สม่ำเสมอที่สุด แต่ว่า มักจะ มีความไม่ค่อยลงรอยกันก็ได้อย่างที่บอกนะ บางทีเป็นเรื่องคำพูดการทะเลาะอะไรเงี้ย สามดาบในที่นี้ถ้ามันไม่ใช่รักสามเศร้ามันอาจจะเป็นพลังงานแรงๆ ทัศนคติไม่ลงรอยกัน การถกเถียงการอะไรอย่างเงี้ย ไฟไฟกันก็ได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วแนวโน้มในสามเดือนอาจจะต้องระวังอารมณ์ อืม ความสัมพันธ์เนี้ยมันบางทีมันไปได้แบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสม่ำเสมอกัน แล้วบทจะทะเลาะบทจะไฟบทจะบล็อกบทจะไม่เอากันก็คือไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย นะคะ แล้วเผลอๆไอ้ความไปเรื่อยๆเนี่ย มันทำให้อีกคนนึงรำคาญก็ได้ว่ามันจะไปอย่างเงี้ยถึงเมื่อไหร่ มันจะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยถึงเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย นะคะ บางคู่รำคาญกับระยะทางก็ได้แบบมันดูหงุดหงิดรำคาญใจโอ๊ยอยู่ห่างไกลกันอะไรอย่างเงี้ย หงุดหงิดงุนง่านนะพลังงานมันจะดูมีความหงุดหงิดงุนง่านรำคาญใจ กับความไปเรื่อยๆของความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ อาจจะมีการพูดจานะอย่างตรงไปตรงมาและรุนแรงนะเกี่ยวกับสถานการณ์ที่มันแบบ ยังไงเนี่ย ไอสถานการณ์ที่มันบล็อกกันเนี่ยไอสถานการณ์ที่มันปิดกั้นกันเนี่ยหรือว่าไอสถานการณ์ที่มันไปเรื่อยๆกันอย่างเงี้ยไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้เลยไม่ชอบเลยยังไงไม่สนใจกันเลยนะหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะ นะดูไฟดูอะไรพิกลพิกลนะคะ เนี่ย จะมีการพูดคุยสื่อสารในเชิงไฟไฟกันด้วยนะ อ่า เดี๋ยวดูซิว่าเฟรนโซนชาวธาตุดินเขาคิดที่จะทำยังไงกับคุณ เฟรนโซนชาวธาตุดินเขาคิดที่จะทำยังไงกับคุณ มีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะคะชาวกุมแล้วก็พฤษภนะ เฟรนโซนชาวธาตุดินเขาคิดจะทำยังไงออมมองว่าเขาดูสับสนใจ หรือบางครั้งเขาก็จะเป็นคน สมมุตินะชอบชวนทะเลาะสาเหตุที่ทะเลาะกันหรือสาเหตุที่ทำให้เขาสับสนใจเป็นเพราะว่าเขายังรักอิสระอยู่หรือเปล่า อืม คืออย่างนี้ บางทีคนคนนี้เขากำลังไปบ้างานไปมุ่งมั่นเรื่องการทำชีวิตให้มันดีก็ได้ หรือว่าช่วงเวลาเนี้ยเขาแบบ เหมือนกับจำเป็นต้องมีการเดินทางไปหาคุณพ่อคุณแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะ หรือว่าตัวเขาเองเนี่ย เหมือนกับ จำเป็นต้อง ไปสนอกสนใจกับเจ้านาย เอ่อ กับพ่อแม่กับอะไรไหมอะไรเงี้ย เขาก็เลยจะดูทำทำตัวอิสระเสรีนะคะ หรือว่าค่อนข้างที่จะชิลๆสักนิดนึงนะ อืม แสดงว่าสิ่งที่เขาจะทำนะคะกับคุณเนี่ย เอามองว่าคุณคงจะเห็นเขาดูคีปคูลดู บ้างาน ดูแบบ มีอิสระเสรีในตัวเอง เหมือนกับแบบจะ รักการกินการอยู่แบบสบายๆตามสไตล์ฉันอะไรเงี้ย อืม นะกินอยู่สบายๆตามสไตล์เขา แล้วอาจจะมีบ้างแบบดูเออเหมือนไม่ได้สนใจเรา นะคะ เพราะว่าเขางานยุ่งงานเยอะ หรือเพราะเขาสับสนใจ หรือเขาอาจจะบางทีแบบชวนคุณทะเลาะบ้างอะไรเงี้ย เขาคิดที่จะทำยังไง แต่ต้องพูดตรงๆว่าเมื่อมันมี The Empress เนี่ย ออมมองว่า เขาดูสนใจนะคะ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันได้เป็นอะไรที่แบบดีมากๆอยู่นะ The Empress เนี่ยมันหมายถึงคู่นะคะ หมายถึงพ่อของลูกแม่ของลูก อืม แสดงว่าเขาคิดที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบ perfect นะคะ แต่มันจะไปถึงขั้นได้คบไหม อันนี้เอามาว่าเขาสับสนใจอยู่ค่ะ อืม เขาคิดที่จะทำยังไง เขาคิดที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมัน สมบูรณ์แบบที่สุด นะคะ แต่ในระหว่างที่เขายังสับสนใจอยู่อย่างที่บอกเขาก็จะไปสนใจเรื่องอาชีพการงานการกินการอยู่ของเขาเองอะไรเงี้ยนะคะ คงจะเหมือนกับพยายามทำให้มันเป็นพื้นที่ที่มันเออสบายใจอะไรเงี้ย อาจจะมีการแสดงออกในเชิงแบบคิดที่จะแสดงออกกับคุณในเชิงแบบใจดีกับคุณบ้างอยู่อะไรเงี้ยนะคะ อืม แล้วแบบนี้เขาจะ take action ยังไงคะ Friend Zone ของชาวธาตุดิน เขา จะ take action ยังไง action ถัดไป ของเขาค่ะ Friend Zone Friend Zone ชาวธาตุดิน action ถัดไปของเขา อืม ใน ในต้องบอกว่าเขาค่อนข้างที่จะแบบว่า แบบเอาตัวเองเป็นที่ตั้งมากๆนะคะ เขาดูมีภาระดูมีหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรเขาดูเหนื่อยหรือเปล่า เขาเขาอยู่ในภาวะกับการที่จะต้องกดดันอดทนมากๆ เหมือนกับอยู่ในช่วงการเหนื่อยการจริงจังในการรับผิดชอบอะไรของเขาก็ไม่รู้อะ เนี่ยมันอยู่ในช่วงภาวะหนัก เหนื่อยอดทน จริงจังอย่างที่บอกเลยอะเรื่องงานเรื่องการไหมเรื่องคุณแม่ไหมเรื่องผู้ใหญ่เรื่องเจ้านายไหมเรื่องการทำชีวิตตัวเองให้ perfect สมบูรณ์แบบไหมการ take action เขาก็เลยจะต้องเอาเขาว่าจริงๆจะดุดุจะเฮียบเฮียบหรือมีกำแพง จะดูแบบ ดูไม่ปราณีปราศัยยังไงพี่กลนะ เออการ take action เนี่ยแล้วก็ดูทรงเขาจะรู้สึกได้ว่าเอ้ยไม่ค่อยตอบโจทย์เลยเขาเขาอาจจะแบบหายไปบ้างค่ะเขาอาจจะหายหน้าหายตาไปบ้างเออ นะเป็นไปได้นะคะการ take action เนี่ย อาจจะมีอาการหายหน้าหายตาไปบ้างค่ะ อืม งั้นต้องถามว่า เดี๋ยวนะ เขาเขาเขาคิดกับคุณอ่าไม่ใช่สิต้องถามว่า ตอนนี้เขายังมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยเป็น เฟรนโซน อยู่ไหมแล้วเขายังมองว่าความสัมพันธ์นี้เป็น เฟรนโซน อยู่ไหมเขายังมอง ความสัมพันธ์นี้ว่าเป็น เฟรนโซน อยู่ไหม อ๋อแน่นอนเขาคิดเสมอค่ะว่า ว่าว่าว่าคุณเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆแล้วเขาห่วงแหนความสัมพันธ์นี้นะเนี่ย เพียงแต่เขาจะเป็นคนที่แบบเป็นเป็นฝ่ายควบคุมความสัมพันธ์ คือสมมตินะนึกจะมาก็มานึกจะไปก็ไปเอาตัวเองเป็นที่ตั้งสักนิดนึงไง เพราะฉะนั้นแล้วความผูกพันความแน่นแฟ้น คุณเป็นเพื่อนที่เขาห่วงแหนมากนะคะคือเขาคิดเสมอว่ามันเป็น เฟรนด์โซน มันเป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักมันเป็นกัลยาณมิตรมีไพ่ชาวกันเมถุนวันพุธขึ้นมานะคะ แน่นอนค่ะ แน่นอนค่ะเขายังระลึกอยู่เสมอค่ะว่า มิตรภาพดีๆนี้คือสิ่งที่เขาหวงแหนมากเขาระลึกเสมอค่ะ อืม อ่ะงั้นในอนาคตเขาจะขยับให้ไหมอะ ในอนาคต เดี๋ยวต้องถามก่อนละกันว่าถ้าเกิดเขาหายหน้าหายตาไปเขาจะกลับมาไหมนะ กรณีถ้าเกิดเนี่ยถ้าเกิดเขาแบบหายหน้าหายตาไปบ้างเนี่ยเขาจะกลับมาหาคุณไหม กรณีที่ถ้าเกิดเขาจะจะหายหน้าหายตาไปบ้างเขาจะกลับมาหาคุณไหม อืมมันคงจะมีการพูดการคุยแต่คือมันจะมีระยะห่างนะคะ ออมมองว่าเขาตัดคุณไม่ได้มันเป็นพลังงานในเชิงแบบมีการแบบติดด้วยนะเสพติดหรือว่ามีอาการตัดไม่ได้ขายไม่ขาดอยู่ นะคะแต่คนคนนี้จะเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจอย่างเวลาเขาไปโฟกัสงานเวลาไปโฟกัสผู้ใหญ่โฟกัสแม่โฟกัสเจ้านายหรือโฟกัสชีวิตตัวเองที่มันจะต้องสมบูรณ์แบบอะไรเงี้ยคือเขาเป็นคนมุ่งมั่นมากไง นะคะแต่ว่าเขาคงจะสามารถมีระยะห่างจากคุณได้บ้าง หันหลังจากคุณไปได้บ้างหรือไอ้ช่องว่างที่มีนั้นอะสุดท้ายแล้วอะมันจะ เขาจะกลับมาพูดมาคุยกับคุณอยู่ดีนะไพ่ขึ้นมามันจะมีการปรึกษาหารือหรือพูดคุยหรือยังจำเป็นต้องร่วมกันทำอะไรอยู่ดีค่ะอืม สรุปก็คือกลับมาแหละ ต่อให้ห่างกันบ้างแสดงว่ามันเป็นความสัมพันธ์มามาหายหาย โดยที่เขาระลึกอยู่เสมอว่าคุณเป็นเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพดีๆที่เขาห่วงแหน เขาตัดคุณไม่ขาดหรอก เผลอๆบางทีเขาก็ อยู่ในหัวคุณอยู่ในหัวเขาอะไรเงี้ย นะคะ แม้ว่าเขาจะหายหน้าหายตาไปบ้างก็ตามอะไรเงี้ย อืม เอาล่ะ ในอนาคตคนคนนี้จะให้คุณเป็นมากกว่า เฟรนโซนไหม ในอนาคตคนคนนี้จะให้ชาวธาตุดินเป็นมากกว่า เฟรนโซนไหม อืม ยัง เขาบอกว่ายังนะ ยัง เขาบอกว่าฉันกำลังรอดูอะไรหลายๆอย่างอยู่ แล้วฉันเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจมาก คิดอะไรไว้แล้ว ฉันจะต้องทำให้ได้ ตัดสินใจอะไรไปแล้ว ฉันจะต้องแบบยึดตามนั้นอะไรเงี้ย จะเป็นคนเอาแต่ใจค่อนข้างมาก อย่างที่ออมอ่านมาตั้งแต่บอกคุณตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอะ แล้วเขาบอกว่าฉันอยู่ในช่วงของการดูรอคอยความมั่นคง หรืออยู่ในช่วงของการรอรอดูความสัมพันธ์นี้แบบเติบโตไปแบบช้าๆเลย ฉันมีอะไรให้ทำหลายอย่างมาก ฉันมีเรื่องต้องไปเคลียร์อะไรวุ่นวายยุ่งเหยิง คือเอามีความรู้สึกเขาคิดหลายอย่าง เขาฟุ้งหลายเรื่อง เขามีอะไรหลายๆอย่างจริงๆ รวมไปถึงบางทีคนคนนี้อาจจะมีตัวเลือกด้วยก็ได้ อืม นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาจะขยับให้คุณเป็นมากกว่า เฟรนด์โซนไหม คำตอบน่าจะยังนะ นะคะ ยังนะ ในสามเดือนนะ อ่า เหมือนกับดูเขา มีความยุ่งเหยิงในชีวิตไหม <laughs> อะไรสักอย่างหนึ่งอะนะ เอาเมื่อกี้มีไพ่ราศีอะไร เอาอ่านราศีไปยังเนี่ย มีไพ่ชาว มีไพ่ชาวธาตุลมค่ะ เมถุนตุลกุมนะคะ เอาล่ะ ทีนี้เราจะมาดูข้อความบ้างนะคะ เป็นไพ่ซื้อใหม่ พี่หมี ไพ่ข้อความพี่หมีนะคะ เมื่อกี้ก็ใช้กับธาตุไฟไปแล้วสนุกดีนะ เราไปดูกันสักนิดซิว่า เฟรนด์โซนของชาวธาตุดินเขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณบ้าง เฟรนด์โซนของชาวธาตุดินเขามีอะไรอยากจะบอกคุณ เฟรนด์โซนของชาวธาตุดินเขามีอะไรอยากจะบอกคุณ เธอเป็นความสุขแสงสว่างในชีวิตของฉัน เขาถึงได้คิดเสมอว่าคุณเป็นมิตรภาพที่เขาหวงแหน คุณเป็นกัลยาณมิตรหรือเป็นเพื่อนที่เขาแบบระลึกอยู่เสมอไงเนี่ย เธอเป็นความสุขและแสงสว่างในชีวิตของฉันนะคะ ระวังรักซ้อนนะ ฉันเริ่มหวั่นไหว เอ๊ะ ระวังรักซ้อนนะ ฉันเริ่มหวั่นไหว ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มีคู่มีแฟนแล้วหรือเปล่าจ๊ะ อ่า มันมีสามดาบขึ้นตั้งแต่ต้นด้วยนะเนี่ย เขาอยากจะบอกชาวธาตุดินว่าให้ระวังรักซ้อนนะ ฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับเธอละจ้า เขาเริ่มหวั่นไหวกับชาวธาตุดินแล้วนะ No คำตอบคือไม่ ธาตุไฟก็ได้ใบนี้เมื่อกี้ ถึงบอกไงว่าเขายังไม่ไม่ให้สถานะอะไรที่มากกว่า เฟรนด์โซนหรอก เพราะเมื่อกี้ก็ทำนายไปให้แล้วว่า No คำตอบคือไม่นะจ๊ะ รักนะแต่ไม่แสดงออกอ่ะเป็นคนเก็บอาการปะเอ่ยถึงบอกไงเขาไปยุ่งวุ่นวายกับชีวิตอะไรของเขาไหมนะคะหรือตัวเลือกทางเลือกของเขาไหมแล้วเขาก็จะหายหน้าหายตาแต่เขาบอกว่ารักนะแต่ฉันไม่ค่อยแสดงออกหรอกอ๋อเพราะว่าสิ่งที่เขานี่ไงที่ออมบอกว่า สิ่งที่เขาคิดจะทำอะที่อะไรนะ ที่บอกว่าเขาอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปแบบ เป็นความสมบูรณ์แบบที่สุดจำได้ไหมที่เขาคิดอะที่เป็นความคิดเขาอะ เออ อยากให้เป็นความสมบูรณ์แบบที่สุดอะ เออแสดงว่าเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นนักทำมากกว่านักพูดไหมรักนะแต่ไม่แสดงออกใบนี้นะคะ อีกสักใบนะ ชอบอยู่นะอ่ะ แสดงว่าเขาเริ่มหวั่นไหวเราแล้วแหละชาวธาตุดินเอาว่าเขาเริ่มหวั่นไหวกับคุณแล้วแหละรักนะแต่ไม่แสดงออกแล้วก็ชอบอยู่นะด้วยอ่ะใต้สำรับเป็นอะไรจ๊ะฉันคิดถึงคุณมากเอาธาตุไฟก็ได้นะใบเนี้ยอ่ะเขาคิดถึงคุณด้วยอย่างที่บอกคุณเป็นบางสิ่งบางอย่างที่เขาตัดไม่ขาดหรอกค่ะอย่างที่ออมอ่านไพ่ไปแล้วนะคะอ่ะขอบคุณพี่หมีมากๆสำหรับข้อความนะจ๊ะ ก็นะคะอย่าเอาไปซีเรียสกันมากนะก็ฝาก <laughs> ฝากกดไลค์ด้วยนะคะทุกคนอ่ะหวังว่าจะชอบคลิปนี้อย่าลืมโปรโมชั่นเซรั่มและสบู่ณหน้าทองแถมสีผึ้งปฐมังณหน้าทองนะคะมีแค่ร้อยเซตเท่านั้นนะคะสี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทได้สามเซตเอ้ยได้สามชิ้นนี้เลยนะคะใครสนใจก็ รายละเอียดใต้คลิปนี้นะจ๊ะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมนะคะฝากกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณให้ออมด้วยนะคะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กันใครอยากจะสนับสนุนช่องโดยตรงสามารถโอนมาที่เบอร์บัญชีใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะจะแปะสลิปหรือไม่แปะแล้วแต่เลยนะคะที่ผ่านมามีคนแปะสลิปมาออมก็ขอบคุณหลังไมค์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยอดตอนนี้นะคะ หนึ่งพันหกสิบสามจุดยี่สิบแปด บาทนะคะ หนึ่งพันหกสิบสามจุดสองแปด บาทนะคะก็เดี๋ยวจะเอาไปแบ่งทำบุญปล่อยปลาอะไรต่างๆด้วยในวันเกิดออมคือแปดกรกฎาคมนี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะคะก็ฝาก follow ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะขอบคุณล่วงหน้าสำหรับทุกๆการสนับสนุนอุดหนุนกันจ้าวันนี้ลาชาวธาตุดินไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย